เป็น นิงม่า Temple วัดของนิกายนิงม่า เป็นวัดที่ สร้างได้ สวยงามที่ วัด เป็นศิลปะ ทิเบต นิกายนิงม่า เป็นความ สวยงามก็ความยิ่งใหญ่มีพระลามะเยอะ ว่าเป็น ของ นิกายนิงม่าของทิเบต วัชรยานเป็นวัดที่ ความ สวยงาม วัดเขาสร้างได้ยิ่งใหญ่ นิงม่า การศิลปะ การสร้าง ความที่มีความละเอียดแล้วก็มีความ สวยงาม วัดนะครับเขาเพิ่งสร้างเสร็จ ว่ายิ่งใหญ่ อลังการของ วัชรยการ กาย นิงม่า มาเทมเพิล ศิลปะ ความละเอียด ก็มีความ สวยงาม